สวัสดีค่ะ เอฟ ซี ทุกทุกท่านค่ะ วันนี้ก็มาพบกับใจซังพารวยอีกเช่นเคยนะคะ วันนี้ใจจะพาทุกท่านมารับชมแนวทางหวยหุ้นจีนเช้าบ่ายนะคะ ทุกท่านวันที่เก้า เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะคะทุกคน ก่อนที่เราจะไปรับชมนะคะ ทุกท่านค่ะคำเตือนค่ะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมเด็กอายุต่ำกว่า สิบแปด ปี ควรได้รับคำแนะนำวิดีโอนี้ทางช่องหาสถิติในการคำนวณตัวเลขย้อนหลัง และจัดทำขึ้นเพื่อเป็นแนวทางเท่านั้น ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิดค่ะ เอฟ ซี ทุกทุกท่านค่ะแนวทางที่ใจจัดทำขึ้นมานี้คือการเจาะเด่นวิ่งลูดนะคะ ทุกท่านแยกแต่ละรอบนะพี่น้องเนาะ ถ้าไผบ่มักให้รอดูเลขเด่นประจำวันนะคะ ทุกคนที่ท้ายคลิปเลขเด่นประจำวันก็มีเข้ามีหลุดเหมือนกันนะคะ ทุกคนแต่ว่าสามารถใช้วิ่งลูดได้ทุกหุ้นทุกหวยทุกรอบเนาะพี่น้อง ส่วนคู่ที่ใจจับให้คือการหาความน่าจะเป็นระหว่างเด่นรอบเช้าและเด่นรอบบ่ายนะคะ ทุกท่านและสถิติตัวเลขเมื่อวานนี้นะคะ พี่น้องคะมีเข้ามีหลุดทุกเมื่อเนาะพี่น้อง เรามาดูนะคะทุกท่านเรามาดูวันที่แปดก่อนนะคะว่า เอฟ ซี จะตามต่อไหมนะคะว่าเข้าหรือหลุดนะคะ วันที่แปดใจให้เด่นรอบเช้าห้าและสี่เด่นรอบบ่ายหกและห้านะคะ ทุกคนรอบเช้าบนมา สาม สาม ห้าล่างสี่ สองเด่นมาทั้งห้าและสี่นะคะ คู่สาม ห้าใจไม่ได้จับให้นะคะ ทุกคนจับแต่ อ่า ห้าสอง ห้าสอง สองห้า ห้าหนึ่ง หนึ่งห้า ห้าสี่ สี่ห้านะพี่น้องห้าสาม สามห้าจงไว้เป็นออกพี่น้องขา เอาคักๆนะคะ ทุกคนแล้วก็สี่สองนะคะ วันนี้ เด่นมาสี่เข้าคู่เด่นแยกกับเด่นประจำวันค่ะทุกคนสี่สอง สองสี่นะคะ พี่น้องบนมาตัวไม่กลับนะคะ ทุกคนรอบบ่ายจะให้เด่นหกและห้าบนมาสี่ หก หนึ่งล่างหนึ่ง หกวันนี้เข้าคู่หนึ่ง หก หก หนึ่งนะคะ ทุกคนมาสองคู่เลยนะคะสำหรับ สายวิ่งสายลูดรอบบ่ายมาหก สองเด้งนะคะ ทุกคนสำหรับเลขเด่นประจำวัน รอบเช้ามาสองรอบบ่ายหลุดพี่น้องมือนี้เจ็ดหลุดนะคะ ทุกคนสำหรับเลขเด่นประจำวันจันทร์นะคะ ไปต่อค่ะพี่น้องรุ่นต่อวันที่เก้าเนาะค่ะเนาะวันที่เก้าก็ขอให้ทุกท่านเฮงๆปังๆนะคะ พี่น้องมากคู่ใดขอให้เขาทุกคู่เด้อพี่น้องเด้อ เด่นรอบเช้านะคะอยู่ที่หกและห้านะคะ ทุกคนมาดูคู่ความน่าจะเป็นนะคะ หก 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 เจ็ด หก สาม หก แปด หก สี่ หก สอง ห้าค่ะห้า หก ห้า แปด ห้า สาม ห้า สี่ ห้า สอง ห้าหนึ่งค่ะ เด่นรอบบ่ายค่ะทุกคน เด่นรอบบ่ายอยู่ที่เจ็ดและหก วันนี้นะคะทุกคนเลขหกเบิ้ลนะคะพี่น้องซีมา ถ้าไม่ชอบเบิ้ลหกหกก็รอดูเลขเบิ้ลประจำวันนะคะทุกคนเจ็ดค่ะทุกท่านเจ็ดหก เจ็ดห้า เจ็ดสาม เจ็ดแปด เจ็ดหนึ่ง เจ็ดสี่นะคะหกค่ะทุกคนหกหก หกห้า หกแปด หกสาม หกหนึ่ง หกสี่นะคะ ประมาณนี้นะคะทุกคน ทีนี้มาดูคู่ตัวเด่นค่ะหก ห้าเจ็ดหก หกหกหกเจ็ด ห้าหก พี่น้องจะลืมจับห้าเจ็ดเจ็ดห้านะเอาค่ะๆพี่น้องเอาอีกแล้วนะคะทุกคน คู่ตัวเด่นนะคะทุกคนห้าเจ็ดเจ็ดห้า เจ็ดรอบบ่ายนะคะเจ็ดกับหกเจ็ดหกเจ็ดห้านะคะหกก็หกหกหกห้าค่ะทุกท่าน นี่คือคู่ตัวเด่นระหว่างเด่นรอบเช้าและเด่นรอบบ่ายนะคะทุกท่านค่ะสามารถวิ่งเข้าวิ่งออกได้ทั้งรอบเช้าและรอบบ่ายเนาะพี่น้องทีนี้เรามาดูเลขเด่นประจำวันนะคะจะจะจับคู่เด่นแยกกับเด่นประจำวันให้ดูนะคะวันนี้ก็ คู่ตัวเด่นไม่เข้านะคะทุกคน เลขเด่นประจำวันอยู่ที่เลขสามและเลขแปดเบิ้ลประจำวันคือเบิ้ลสามสามนะคะทุกท่านคะ สำหรับเลขสามและเลขแปดนี้ เอฟ ซี ทุกท่านสามารถใช้วิ่งรูดได้ทุกหุ้นทุกหวยทุกรอบค่ะพี่น้องแล้วแต่มักแล้วแต่ชอบนะคะทุกคนมาดูนะคะเด่นรอบเช้าอยู่ที่หกและห้าเด่นประจำวันอยู่ที่สามและแปดจะจะจับคู่ให้ดูนะคะหกสามหกแปด บติดคู่ตัวเด่นคือเก่าพี่น้อง ห้านะคะห้าสามห้าแปดแล้วแต่มักเด้อพี่น้องเด้อ เจ็ดกับหกรอบบ่ายและสามกับแปดเด่นประจำวันเป็นเจ็ดสามเจ็ดแปด ประมาณนี้นะคะทุกคนหกค่ะหกสามหกแปดบางวันก็เข้าบางวันก็หลุดนะคะทุกคนสำหรับคู่เด่นแยกกับเด่นประจำวันเนาะพี่น้องไม่เข้าไม่หลุดทุกเมื่อนะคะพี่น้องคะ ค่ะสำหรับแนวทางนะคะ หวยหุ้นจีนวันที่เก้าเมษายนสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดใจก็ต้องเอาไว้แค่นี้นะคะขอขอบคุณทุกการรับชมทุกการกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดคอมเมนต์ค่ะไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะสุขโศกมันมานสุขูสุขคนเด้อพี่น้องสวัสดีค่ะ